นี่ครับทุกคนครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าที่เนี้ยผมกำลังอยู่ที่สถานที่ที่หนึ่งนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำดีไซน์คุณทำอยู่ในอุตสาหกรรมงานตกแต่งภายใน คุณแต่งบ้านแต่งห้างร้าน แต่งคอนโดเนี่ยถ้าคุณไม่ได้มาที่นี่นะผมจะบอกคุณพลาดมากเลยนะครับ ที่นี่ครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมพาให้ดูว่าทำไม ที่เนี้ยเรียกว่าเป็น Mat Lab ครับ Mat Lab เนี่ยมันจะเป็นสถานที่ที่ รวบรวมวัสดุที่มันคุณภาพดีๆ ที่ทันสมัยที่ qualify แล้วก็เป็น authorize จริงๆ จากคนที่เป็นเป็นซัพพลายเออร์ที่เป็นเจ้าของวัสดุนะครับ แล้วต้องการเอาวัสดุเนี่ยเอามารวบรวมนะฮะเป็น center ที่เดียวกันเลย เพื่อที่จะให้ดีไซเนอร์ให้เจ้าของโครงการให้ผู้รับเหมาคือคนที่จะต้องทำดีไซน์เนี่ยมาสัมผัสมาจับมาดูว่าของจริงๆมันเป็นไง พร้อมกับเป็นตัวเลือกด้วย มามาดูกันดีกว่า ก็ก็เลยเข้าร้านมาเลยนะ นี่มีโซนกาแฟกาแฟด้วยนะ อ่า นี่ตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็มีนี่หันมาด้านนี้นิดนึงนะครับ หันมาด้านนี้นิดนึง เห็นไหมฮะ ก็จะมีแบบประมาณว่า วัสดุหลากหลายมาก เดี๋ยวผมจะพาให้ไปดู เอ้าพี่ อ้าวสวัสดีครับพี่
อ้าวสวัสดีครับอ้าวต๋องมาทำอะไรเหรอ
เอ้า พี่ทำอะไรฮะ
อ้าวนี่มานั่งคุยงานกัน
อ๋อเหรอฮะ
เออ
แล้วมานานนานยังครับเนี่ย
น่าจะสักพักสักพักหนึ่งแล้วล่ะเออ
เหรอ เป็นไงมามามานั่งคุยกันที่นี่ได้อะไรบ้างครับพี่ ดีไหม
นั่งทำงานเหมือน co-working space
อ๋อเหรอฮะ
อ่าแล้วก็มีของกินแล้วก็มีวัสดุให้ดูเลือกเยอะแยะไปหมดเลย
เฮ้ยแต่แต่ผมว่าวัสดุเยอะมากเลย
อ้าวแน่นอน
แล้วเวลาที่เข้ามาแล้วมันมีตัวเลือกก็เลือกเยอะไง
อ่า อ่าแน่นอนเราถึงมานั่งคุยงานกันที่นี่ไง
อ๋อนี่กำลังทำงานกันอยู่
ใช่
โอ้โห
อ่า
โอ้โหแล้วมีกาแฟกินด้วย
ใช่มาที่นี่จบที่ในที่เดียวเลยไงสำหรับดีไซเนอร์อย่างพวกเรา
จบที่เดียว ก็ต้องบอกงี้ครับเนี่ย เอฟ ซี เห็นไหมฮะ ผมต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นดีไซเนอร์นะ แล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้มาบางครั้งเนี่ย การที่เราได้มาอัปเดตนะฮะวัสดุใหม่ๆนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นในแคตตาล็อกเราอาจจะหาตามที่นู้นที่นี้ที่นั้น แต่เวลาที่มันมารวมกันเนี่ยบางครั้งมันเกิดไอเดียการที่เขาเรียกว่าเป็นการผสมผสานที่สามารถที่จะทำ mood board ได้ด้วย แล้วที่นี่มีห้องทำ mood board ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูปะงั้นเดี๋ยวผมพาไป
เอาเลยครับตามสบายเดี๋ยวพี่คุยงานกันต่อ
นะ ตามสบายนะครับตามสบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคครับดีครับดีครับดีครับ
ที่เนี่ยมันจะเป็นรวมกันนะฮะของแต่ละ shelf แต่ละ shelf แต่แต่ละโซนเนี่ยมันก็จะมียี่ห้อใครยี่ห้อมันนะฮะ มันก็รวมตั้งแต่เท่าที่ผมเห็นนะผม survey ดูรอบนึงเนี่ยนะฮะมีตั้งแต่วัสดุพื้นไม้นะฮะวัสดุเนี่ยตรงนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไฟ smart home นะฮะเรื่อง lighting เรื่องกระเบื้องนะครับเรื่องสีเนี่ยการวัสดุปูพื้นเห็นไหมฮะแล้วก็จะมี ตัว พวกเกี่ยวกับลามิเนตต่างๆนะครับโอ้โหเนี่ย feeling บางทีที่เราเห็นตามภาพอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันก็อาจจะพอเห็นภาพสวยงามนะ แต่เชื่อผมครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไม่ให้พลาดนะเวลาที่ทำโปรเจกต์ไปแล้วเนี่ย มันต้องสัมผัสอ่ะมันต้องเห็นจริงๆอ่ะเนี่ย มันถึงจะรู้ว่าดีไซน์มันเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะเห็นไหมอ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อนิดนึงฮะก็พอเดินเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลายโซนคือในทำการทำโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์เนี่ยน่าจะต้องมีไม้มีวัสดุปิดผิวมีกระจกนี่ฮะมีกระจกให้ดูนะฮะว่ากระจกนอกจากกระจกใสทั่วๆไปที่เราเคยเห็นนะกระจกสีกระจกลายผ้ากระจกที่มันเป็นเอ่อ decorate พวกกระจกต่างๆพวกนี้เห็นไหม โอ้โหแบบเราทำให้เราได้เห็นดีไซน์หันกลับมาด้านนี้ก็จะมีตัวอย่างที่มันเป็นพวก fitting มือจงมือจับนะฮะวัสดุปิดผิวต่างๆอ่า พอเดินมาด้านในนี้ก็จะมีเกี่ยวกับผ้า เรียกว่าครบเลยดีกว่านะฮะก็ต้องบอกงี้ครับว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า มาแล้วอยากจะมาดูของจริงนะที่เนี่ยอยู่ที่เอราวัณแบงคอกชั้นหนึ่งนะครับอ่าด้านหน้ามีร้านกาแฟนะฮะก็สามารถเข้ามาที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับก็เข้ามาปั๊บแล้วก็มาใช้เวลาที่เนี่ยสักชั่วโมงสองชั่วโมงในการ นั่งทำงานดูวัสดุตกแต่งนะโปรเจกต์ของคุณเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เราสามารถหาไอเดียใหม่ๆได้นะครับนะก็เรียกง่ายๆว่าโอ้โหเยอะมากๆนะจริงๆตัวหนึ่งที่ผมมองว่าที่มันแตกต่างจากทั่วๆไปในบางครั้งการที่เราไปโชว์รูมแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยมันต้องเดินทางแล้วมันก็แต่ละที่ต้องปะติดปะต่อใช่ไหม เนี่ยอย่างที่เอ้ยเราทำอยากจะได้อะไรที่มันเป็นวัสดุแบบเนี้ยโคมไฟที่มันเป็นงานคราฟต์แบบดูแล้วมันเป็นงานดีไซน์เฮ้ยจะต้องไปหาที่ไหนอ่ะบางทีนึกไม่ออกนะครับว่าจะไปหาที่ไหนอ่าเรา อยากจะได้แบบหินปั๊บเนี่ยสมมุติว่าตรงนี้นะ ปึ๊บเฮ้ยแล้วถ้าเกิดมันมาอยู่คู่กับตัวนี้เป็นยังไงเนี่ยเราสามารถทาบกันออกมาแบบนี้ได้เลยเห็นไหมฮะเนี่ย โอเคมากๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูดูห้องที่มันทำ mood board กันดีกว่าเวลาที่เราเห็นวัสดุเยอะๆเนี่ยแล้ว บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ไอเดียใช่ไหมว่ามันรวมกันแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเราก็จะเดินวนเข้ามานะฮะนี่ห้องนี้ อ่ะตรงนี้โซนอะไรครับเนี่ย
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องประชุมย่อยนะคะ แล้วก็สามารถใช้เป็น working space ได้โดยที่ลูกค้าสามารถมาใช้บริการปรินเตอร์นั่งทำงานหรือว่านั่งทำ
อ่า
material board ที่นี่ก็ได้ค่ะ
ก็คือง่ายว่าสามารถที่จะเผื่อว่าต้องการปริ้นแบบมาดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเผื่อจะมาโน้ตมาเขียนอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หรือว่าจะใช้จอในการประชุมก็ได้
อ๋อ อ๋อมีจอที่ประชุมด้วย
ใช่ค่ะ เป็น touch screen หรือว่าจะใช้เป็นขึ้นจอใหญ่ก็ได้ค่ะ
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมฮะสะดวกสบายมากๆเลยเห็นไหมฮะอ่ะ แล้วเดี๋ยวดูห้องนี้ดีกว่าห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ย โอ้โหนี่ตะกี้นี้น่าจะเป็นห้องจัดจัด mood board นะอันเนี้ยมันเป็นอันหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจมากๆคืออย่างนี้ครับทุกคนครับเนี่ย เวลาที่เรา หาวัสดุหลายๆตัวมากองไว้บนโต๊ะอะบางครั้งเราไม่รู้ว่ามันสวยไม่สวยอันนี้ช่วยแนะนำนิดนึงได้ไหมว่ามันสามารถที่จะช่วยดีไซเนอร์ทำงานให้ work ให้เอ่อดีขึ้นได้ยังไงครับ
ดีไซเนอร์ปกติอะดีไซเนอร์จะมีดีไซน์ของตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเบื้องต้นก็คือดีไซเนอร์มีคอนเซปต์มาทางเราช่วยหา
อ่ามีไอเดีย
หาไอเดียเพิ่มเพื่อ support ให้งานเขาอะได้สมบูรณ์ได้เต็มที่ขึ้น
ก็คือง่ายๆว่าเวลาที่คิดงานไปแล้วเนี่ย ทางที่เนี้ยสามารถที่จะช่วยอำนวยความสะดวกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดอยากได้หินอารมณ์ประมาณเนี้ย
ค่ะ
อ่า หยิบมาช่วยดูได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเราก็มีทั้งหินทั้งอ่ากระเบื้องมีทั้งผ้าบุทุกอย่างที่จะ support ให้เต็มที่
โอ้โห นี่แหละครับ นี่คือห้องทำงานในฝันของดีไซเนอร์เลย เอาจริงๆ คือถ้าผมมาอยู่ที่นี่ผมว่าผมอยู่แช่ได้เป็นวันเลยนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราดีไซน์อะ เราดีไซน์จบปุ๊บเรียบร้อยอะ แล้วบางทีการที่เราได้เห็นวัสดุจริงเนี่ยกับ ทรี ดี เนี่ย
ค่ะ
บางครั้งมันคนละ feeling กันนะ
ใช่
การที่เราเห็นภาพ ในจอเยอะๆปุ๊บ เอ้ย มันดูสวยดี แต่หลายครั้งปัญหาของการทำงานจริงๆเนี่ยคือว่า เจ้าของบ้านหรือเจ้าของโปรเจกต์ที่ไปดูงานจริง อ้าว ทำไมมันไม่เหมือนในตีบ
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะว่าวัสดุจริงๆกับใน ทรี ดี เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่อันนี้ก็คือสามารถสัมผัสได้จริงเลย
นะฮะ โอ้โห แหมก็เนี่ยผมว่าว้าวมากๆนะครับ ตรงนี้ก็ดูแล้วก็อารมณ์เหมือนกับเป็นคล้ายๆกับสตูดิโอนะ สามารถจัดเวิร์กช็อปได้ แล้วก็มีตรงนี้ให้ปั๊บ เอามาเรียงนู่นนี่นั่น โอ้ สะดวกมากๆ เอาละครับทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยมานะ ผมแนะนำเลยนะฮะ ถ้าเกิดคุณยังทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมตกแต่งภายใน ไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์ เป็นผู้รับเหมานะฮะ หรือแม้กระทั่งเจ้าของบ้าน owner เองนะฮะ เจ้าของโปรเจกต์เนี่ย อยากจะดูวัสดุสวยๆนะฮะ นะ มาเดินดูไอเดียที่เนี่ย ผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วนอกเหนือจากที่ได้มาทำงานแล้วนะ คุณจะได้ networking กับเพื่อนๆที่อาจจะเป็นเหล่าดีไซเนอร์ด้วยกัน หรือว่าคนที่มาใช้บริการที่นี่นะฮะ มี wine bar มี coffee โอ้โห แบบครบเลยทีเดียว เอาละครับ ไม่อยากให้ช้านะ นะ ลองมาที่นี่ได้เลยนะครับ ดีครับ